พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน Cookie Land Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็มีตำนานใหม่นะครับเข้ามานะครับเป็นตำนานของ เปเชนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างแล้วก็น่าใช้หรือเปล่านะครับนะก่อนที่จะไปรับชมนะฝากพี่ๆน้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ สองพัน Subscribe นะครับนะเราจะกลับมาแจกเสื้อนักฟุตบอลเกรด Player กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถเลือกทีมเลือกสโมสรได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนกติกาเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูในหน้าของอีเวนต์ถ่ายทอดสดนะครับนะ ก็ในหน้านี้นะครับในหน้าของ part part เสริมของเปเล่นะครับก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องรอติดตามดูอีกครั้งนะครับว่า จะมี part เสริมตัวไหนมาแล้วก็จะเป็นนักเตะคนไหนที่อยู่ใน part นะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับนะ ในส่วนของหน้า ยู ซี แอล นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้านะครับของนักเตะของ พี เอส เช นะครับ ผมดูแล้วนะครับบอกเลยว่าเก่งทุกตัวนะครับนะก็ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วเราไปที่หน้าหลักกันก่อนนะครับส่วนหน้านี้นะครับใครที่ เอ่อทำกิจกรรมครบหมดแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้มาเล่นกิจกรรมตรงนี้เก็บแต้ม ยู ซี แอล นะครับเพราะว่า ในกิจถัดไปมันต้องเอาไปแลกอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าให้แนะนำว่าให้พี่ๆน้องมาเล่นตรงนี้นะครับเก็บสะสมแต้ม ยู ซี แอล ไว้นะครับ ส่วนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไปที่โฟกัสฟอร์มดีนะครับโฟกัสฟอร์มดีหน้าตรงนี้นะครับเป็นรอบที่ห้านะครับ น่าจะเป็น คนที่ได้เข้ารอบนะ ก็จะเปลี่ยน นักเตะนะเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็ ใครที่จะแลกนะครับ ให้พี่น้องลองคิดดูก็ได้ถ้าใครอยากได้ อ ของแมนซิตี้นะครับอัลวาเรสนะ ก็จัดได้เลยนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวใน ตลาดนะครับมาตีบวกแล้วเราก็ขายนะครับลองคำนวณดูนะครับว่าจะขายแล้วขาดทุนหรือได้กำไรอันนี้ให้พี่ๆน้องไปคำนวณดูนะครับนะในส่วนของหน้าตรงนี้ก็มี เปลี่ยนใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำนานของเปเชนะครับนะตัวแรกนะครับตัวแรกเลยดาวิดชิโนล่านะครับนะผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะครบเครื่องนะ เก่งเลยแหละดูจากค่าพลังแล้วก็ ทุกอย่างนะครับมันครบเครื่องทุกอย่างเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเท้าด้วยนะครับนะ คุณสมบัติก็เหนือชั้น Playmaker ครับ Work Rate เป็นสูงกลางนะครับนะ ผมบอกเลยว่า ใครมีตัวนี้ก็ น่ากลัวนะเออ ผมว่าน่าจะเก่ง ความเก่งอ่ะมันเก่งอยู่แล้วแหละนะ ก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาอธิบายนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวไอคอนพรามด้วยนะครับนะ ตัวที่สองนะครับก็เป็นโรนินโญ่นะครับนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโรนินโญ่ทำออกมาได้ดีนะครับนะ บอกเลยว่าเก่งนะ ครบเครื่อง ยิ่งการเลี้ยงบอลน่ะดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกการควบคุมบอลความว่องไวนะครับปฏิกิริยาก็ดีนะครับนะ ความเร็วก็มีนะครับนะ การทำประตูก็ดีการส่งบอลก็อยู่ในระดับที่ดีมากด้วยนะครับนะ work rate สูงต่ำนะครับ ถ้า skill เป็นดึงลูกถอยหลังแล้วหมุนตัวจริงๆถ้า skill นี้เป็นอะไรที่ ไม่น่าจะมีนะครับนะ ไม่รู้มันจะหมุนทำไมนะ คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้น Playmaker นะครับนะสำหรับโรนินโญ่นะ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลยนะครับนะต่อไปก็จะเป็นโกโกชานะครับโกโกชานะตัวข้ามภาคมาเป็น อาร์ เอ็ม นะ ตัวนี้ ตัวในร้านค้าก็จะมีเอ่อ ซี เอ เอ็ม นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นอีกร่างหนึ่งครับ สำหรับโกโกชานะครับตำแหน่ง อาร์ เอ็ม อ่ะผมมองว่าเก่งนะเป็นตัวข้ามภาคมาแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันเก่งนะครับเพราะว่า เรื่องการยิงปั่นโค้งอ่ะมันดีมากๆนะครับสำหรับโกโกชานะเท้าก็ดีนะครับเท้าห้าสี่นะมีความเร็ว นะมีความเร็ว โกโกชาก็ เด่นในเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับอันนี้ดีดีนะ การส่งบอลก็ไม่เท่าไหร่นะครับการยิงก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะเกณฑ์ที่ดีนะครับนะ work rate เป็นกลางต่ำนะกลางต่ำถ้า skill เป็น rainbow นะครับแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม ลูโดวิกชูลี่นะครับนะ ตัวนี้ก็ ฝีเท้าโอเคนะเท้าห้าสี่ด้วยนะครับนะ การเล่นความเร็วก็ดีนะครับความเร็วในการวิ่งก็ดีนะครับพลังงานก็ดี skill ก็ดี การทำประตูดี ตัวนี้การเปิดบอลอยู่ที่แปดสิบสองนะครับการส่งลูกใกล้ลูกไกลก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ แต่การเลี้ยงบอลก็ไม่ได้แย่นะครับนะอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีนะครับ Work rate เป็นสูงกลางครับถ้า skill เป็นชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับ คุณสมบัติก็ความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตำนานนะครับที่เข้ามาล่าสุดเลยนะครับนะ อ่าจริงๆสองตัวแรกนะจะเป็นตัว จะบอกว่าเป็นไอคอน Prime ก็ไม่ได้นะ ตัวนี้มันเป็นตัวไอคอน Prime นะครับแต่ว่า มันจะมาในรูปแบบ ตัวฮีโร่นะเป็นตัวฮีโร่นะครับเพราะว่าดูจาก ในการ์ดมานะครับ ส่วนโรนิโญ่นี้จะเป็นไอคอนนะเป็นตัวไอคอนนะครับอืม ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในหน้าการเซ็นสัญญาปริศนานะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับก็ ในวันพรุ่งนี้นะก็มีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับเป็นโฟฟาน่า กับ ลอเรนโซ อินซิเย่นะครับนะ สองตัวนี้ใครขาดตำแหน่งไหนผมว่าให้เลือกตำแหน่งนั้นเลยนะครับนะ อินซิเย่นะครับนะก็ ฝีเท้าแปดสิบสามเท้าห้าสิบสี่นะครับ ตัวนี้มีความว่องไวนะครับมีความว่องไวแล้วก็เรื่องการ เอ่อดีทุกอย่างนะดีทุกอย่างเลยการยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลนะครับดีทุกอย่างนะ work rate ก็สูงกลางนะครับเป็น work rate ที่ดีนะครับถ้า skill เป็น roulette นะครับคุณสมบัติเยอะเลยนะครับนะบาดเจ็บง่ายยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยนะครับนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับส่วนโฟฟาน่า อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเก่งอยู่แล้วนะสำหรับโฟฟาน่า ถ้า เอาไปยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะครับนะผมว่าน่าจะ โอเคเลยนะครับนะอ่ะ ค่าพลังของเขาก็โอ้โหพลังงานห้าดาวเต็มนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มาก สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับขาดตำแหน่งไหนให้เลือกตำแหน่งนั้นเลยใครที่จะ แลกไปแล้วเราไปซื้อตัวใน ตลาดมาตีบวกแล้วขายอันนี้ก็ได้เช่นกันครับลอง คำนวณดูได้นะครับว่าขายแล้วจะขาดทุนหรือได้กำไรนะครับนะอันนี้เอาไปคำนวณดูนะครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับในส่วนของเป้าหมายนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรารับครบสามครั้งนะครับ ก็หมาย หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารับนักเตะสองคนนี้ ตัวแรกรับไปแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เป็นตัวที่สองอ่ะเราก็จะนับเป็นสองครับถ้าเกิดว่า เราวน รับจนหมด มันก็จะนับเป็นสามนะครับ มันก็จะปลดล็อกนะครับให้เรารับรางวัลตรงนี้นะครับ ในหน้าของรางวัลนะครับให้เรากดเข้าไปดูนะครับ บอกเลยว่ารางวัลคุ้มมากเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับนะตัวตีบวกนะครับเอาไปตีบวกได้ โอ้โห โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด ด้วยนะครับสามารถตีบวกได้ตั้งแต่ โอ วี อาร์ เก้าสิบ บวกขึ้นไปนะครับนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆครับส่วนตรงนี้ก็ มันบอกชัดเจนเลยครับรางวัลที่ได้แน่นอนรางวัลที่ได้แน่นอนครับเป็น นักเตะปริศนา โอ อาร์ แปดสิบแปด นะครับ ก็ มีเยอะแยะเยอะแยะมากมายเลยครับนะจะเป็นพวกตัวไอคอนนะครับ แล้วมันก็จะแจก อันนี้สองตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะแจกหรือเปล่านะ น่าจะแจกแหละเพราะว่ามันบอกว่าเป็นรางวัลที่ได้แน่นอนนะครับนะอ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ โอ้โห แจกแบบ ถ้าดวงดีได้ลูกุลิตก็โอ้โหเก่งเลยนะตัวนี้ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการเซ็นสัญญาปริศนานะครับก็รอรับ กันได้เลยนะครับแนะนำว่าให้เข้ามาทำกิจกรรมทุกๆวันนะครับ หมดหรือยัง ในส่วนของเอ่อซีดานก็ยังไม่ครบนะครับนะยังไม่ครบ ตอนนี้ได้ ไอคอนโทเค็นนะครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าอยู่เลยนะครับนะยังไม่ครบนะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย โทเค็นนะครับ อ่ะก็น่าจะหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในส่วนของหน้าอีเวนต์ถ่ายทอดสดครับผม ก็ที่เพิ่มเติมอีกก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนักเตะนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนะ อืม มันต้อง ดูอันไหนนะ ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีนะ สักครู่นะครับผม เอาเป็นว่าไปดูในทีมของเราก็แล้วกันนะครับอ่ะอ่ะ ก็ยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับนะตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมจริงๆมันจะเป็นหน้ารูปบัตรประชาชนนะครับตอนนี้มันได้ทำการเปลี่ยนการ์ดนะเปลี่ยนการ์ดแล้วมันก็ทำให้ดูน่าเล่นมากขึ้นนะครับนะ อันนี้ก็นี่เลยนะ มีคนรับซื้อเยอะแยะมากมายเลยครับแดงทุกเม็ดเลยนะครับนะ ตั้งแต่เม็ดธรรมดาจนถึงเม็ดส้มกันเลยทีเดียวนะครับนะ ถ้าถามว่าเก่งไหมผมมองว่า อ่ะขอขายก่อนก็แล้วกันนะครับนะ ขอขายก่อนนะ อ่ะ ถ้ามองว่าเก่งไหม ฝีเท้าดีนะครับฝีเท้าดีเท้าห้าสามนะ เอ่อโดยรวมแล้วผมว่ามันเน้นไปทางการเลี้ยงบอลมากกว่านะแต่ถ้าใช้จริงๆผมว่ามันไม่ได้แย่นะครับนะ พลังงานก็สามดาวครึ่งครับน่าจะหมดไวกันนะ work rate เป็นกลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เราได้ซื้อเข้ามาในทีมนะก็จะเป็น เอลิเยวาวาฮีนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นเม็ดแดงนะครับ อีกตัวหนึ่งเราก็ได้ทำการขายนะครับเป็นการ์ดธรรมดานะเม็ดม่วงนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้จี๊ดจ๊าดมากนะครับนะจี๊ดจ๊าดมากเลย นะ ใครที่หากองหน้าแบบ เร็วๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับนะ ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะพยายามตอบในทุกๆคอมเมนต์นะครับนะ แล้วก็ส่วน อี พี หน้านะครับน่าจะเป็นแนะนำตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม งบไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม นะครับนะ ก็เดี๋ยวจะคัดเลือกมาให้เป็นตัวที่แบบ จบๆเลยนะครับนะสำหรับพี่ๆน้องที่ ขอกันมานะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับนะใครที่กำลังหาร้านเติมเกม เอส ซี Mobile นะครับนะก็ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับนะฝากกันด้วยนะครับสามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ